คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงจะรู้จักโครงการบ้านพอเพียงชนบทแล้วนะครับว่าเป็นโครงการที่รัฐบาลส่งต่อการแก้ปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยให้กับคนด้อยโอกาสในชุมชนและตำบล โดยให้คนในชุมชนและตำบลนั้นเป็นแกนหลักในการแก้ปัญหาเหล่านี้ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้บทบาทในการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยให้กับคนด้อยโอกาสที่ตำบลหนองคูที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ตำบลหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรประกอบไปด้วยเจ็ดหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มในรูปแบบของสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองคูจุดเริ่มของโครงการบ้านพอเพียงชนบทที่นี่เริ่มจากการพูดคุยให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเก็บข้อมูลบ้านที่อยู่อาศัยของคนด้อยโอกาสในแต่ละหมู่บ้านพบว่ามีบ้านที่เสื่อมโทรมถึงสามสิบหกครัวเรือน ขณะเดียวกันมีโครงการบ้านพอเพียงชนบทผ่านสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนด้อยโอกาสที่มีบ้านไม่มั่นคงถือเป็นจุดเริ่มของการแก้ปัญหาให้กับคนด้อยโอกาสของพื้นที่นี้
ปกติแล้วคนยากไร้ยากจนที่ บ่ได้รับ การช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่น และก็โครงการตัวนี้ลงมาช่วยมันก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ให้ชาวบ้านโดยตรงอยู่แล้ว เพิ่นเป็นผู้ได้โอกาสที่รอรับโครงการบ้านพอเพียงลงมาช่วยพอดี โครงการบ้านของหนองคูนี่ได้มาจากพชเป็นผู้สนับสนุนหนองคูได้มาแสนสามหมื่นกว่าบาท
การทำงานร่วมกันของคนในชุมชนหนองคูเริ่มจากสภาองค์กรชุมชนได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูเพื่อดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้ยากไร้ในตำบลโดยได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างดีชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจคัดเลือกครัวเรือนเข้าร่วมโครงการตามข้อมูลข้อเท็จจริงที่ได้รับมารวมถึงสนับสนุนความช่วยเหลือทั้งแรงงานอาหารและทรัพยากรต่างๆ นางหนูรัตน์หญิงวัยหกสิบห้าปีหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการมีวิถีชีวิตอาศัยอยู่กับหลานและสามีบ้านที่อาศัยไม่แข็งแรงประสบความยากลำบากในหน้าฝนเป็นอย่างมาก
แต่ก่อนมีเรือนน้อยอยู่ บัดนี้ทีนี้ฝนมันตกแรง ปลวกมันก็จะเจาะทางใต้มันจะเซ บ่กล้าไปอยู่ก็เลยม้างลงมาอยู่นี่ล่ะจ้ะ หลานก็ดีใจก็ว่า บ่ได้อยากอายหมู่ แต่กี้หมู่มักเว้าล้อ ว่าพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วบ่มีบ้านอยู่ ก็มานอนอยู่นี่จ้ะ กางมุ้งนอน ถ้ามื้อใดฝนตกก็เข้าไปนอน หลานนอนอยู่ในหั้นจ้ะ ขอบคุณทุกหน่วยงานล่ะค่ะ ที่เพิ่นมาช่วย ที่เพิ่นเหลียวเห็นน่ะค่ะ แต่ว่าเราสิได้หยังไปช่วยเพิ่น หาแนวตอบแทนเพิ่นก็บ่มีเพียงแต่ว่าเราเฮ็ดได้แต่แค่ว่าเราเป็นคนดีเท่านั้นค่ะ
ที่แรกเป็นบ้านชั้นเดียว มันไม้มันผุมันพัง มันไม่ถาวร สังกะสีก็ พอเวลาฝนตกมามันมันรั่ว แล้วทีนี้พอเอามาทำแล้วตรงนี้ก็มันถาวรขึ้น มันหมายถึงว่าให้ความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินที่ที่อยู่อาศัย และตัวของเขาเองนางนงรักคำทองก็เป็นคนพิการด้วย ก็สามารถเดินเหินยากลำบาก ก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคน และตอนนี้ก็มีสามี ก็พอช่วยเหลือกันบ้าง กันได้ตามอัธยาศัยตามอัตภาพ ทุกคนที่อยู่ในบ้านในชุมชนนี่แหละ ช่วยกัน เทปูนบ้างเอาปูน ช่วยจับสิ่งของต่างๆ ก็ให้ช่างเขาทำ ช่วยเหลือกันไม่ว่าจะยกอิฐยกอะไร ยกเหล็กยกอะไรอย่างนี้แหละ ช่วยกันเอาหลังคาขึ้นอย่างนี้ ชาวบ้านพี่น้องชุมชนรักใคร่กัน สามัคคีกัน ทุกๆคนเลย
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนหนองคูที่เน้นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชนของตนเอง จึงสามารถซ่อมแซมบ้านในโครงการบ้านพอเพียงชนบทสำเร็จตามที่วางเป้าหมายไว้จำนวนเจ็ดหลังด้วยกัน
โครงการบ้านพอเพียงนี่ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ เรามีอะไรจะช่วยได้เราก็เต็มที่นะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองคู
ในการจัดการตัวเองของหนองคูนี่ก็สิประสานงานเชื่อมโยงขอรับสนับสนุนจากไทบ้านที่มีศักยภาพที่แข็งแรงกว่าทางสภาองค์กรชุมชนก็ซอยประสานงานเชื่อม มาซอยผู้ที่เขาเจ้าด้อยโอกาสตรงนั้น